ทำนองนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดเนี่ย นะหลายคนก็มองว่าเป็นการแสดงเป็นลีลาของเขา นะครับ พอหลังจากนั้นก็หัวเราะ สนุกสนานครื้นเครงอะไรต่างไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องจริงมันแค่เป็นสีสัน อยู่ในสภา นะสสท่านนั้นท่านก็แสดงท่านไปก็สไตล์แบบบางคนก็เรียกว่านักเลงบางคนก็เรียกว่านักเลงต่างจังหวัดบางคนก็เรียกว่านักเลงบ้านนอกก็แล้วแต่ บางคนก็เรียกว่ามาเฟียแล้วแต่ ก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะ นะพี่น้องชอบไหมล่ะแบบนั้นนะมาถึงก็เดี๋ยวก็เสนอแก้กฎหมายเอ่อใครด่า สถาบันยิงทิ้งเลยไม่ต้องติดคุกอะไรต่างเนี่ยมัน มันพูดไปเพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่ทราบนะเพื่อความมัน เพื่อความบันเทิงหรือเพื่อ จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์หรืออะไรอันนี้เราไม่ทราบนะ หัวหน้าพรรคก็นะร้องเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อ่าก็ว่ากันไป นะบางคนก็บอกเอ๊ะเราเลือกสสมานี่เราเอานักเลงได้ไหมอันธพาลได้ไหมมาเฟียได้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะส่วนท่านสสท่านนี้ผมก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อท่าน เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ขู่ฟ้องร้องอะไรกันเยอะแล้วก็ เขาเป็นมาเฟียหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ ก็เห็นไปดูใน TikTok เขาประวัติเขาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างจริงเท็จไงไม่ทราบ นะก็แล้วแต่นะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกนะจังหวัดนั้นก็อาจจะมองว่าเอ้ย บ้านเราต้องเอาแบบนี้นะเอาแบบสไตล์นักเลงสไตล์มาเฟีย หรือว่าต้องดุดันต้องอะไรก็ อ่า นะครับ ก็ว่ากันไปแต่อย่าไปซีเรียสอะไรมากมันแค่เหมือนการแสดงพอแสดงเสร็จแล้วเขาก็เป็นอีกอย่าง หัวเราะต่อกระซิบไปก็สนุกสนานกันไป นะครับ ว่ากันไปเราดู ดูการ เมื่อวานวันก่อนดูการโหวตนายกเราก็นึกจะเออเฮ้ย จะเลือกใครเป็นนายกวะไอ้ไอ้อ่าจะจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบพิธาเป็นนายกสิ่งที่ควรจะพูดกันในสภาคืออะไร ถ้าเราไม่เห็นชอบเราก็ต้องอภิปรายว่าเฮ้ยบุคลิก นะคุณสมบัติของพิธาเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะถือหุ้นสื่อ ไม่มีความรู้อะไรก็ว่ากันไปนี่กลับไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณสมบัติของพิธาพูดแต่เพียงว่า มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ควรแก้ไม่ควรแตะ ไม่ควรยกเลิกพูดอยู่สามอย่าง หนึ่งไม่ควรแก้สองไม่ควรแตะสาม ไม่ควรยกเลิก ทั้งๆที่เป็นเป็นการประชุมรัฐสภาเพื่อ เลือกนายกรัฐมนตรีว่าเห็นชอบกับไม่เห็นชอบแต่กลับไปพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะ เราก็งงนะแต่ละคนก็แก่ๆเท่าๆอายุเกินหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะจะแก่ตายจะเข้าโรงอยู่แล้ว ความรู้อะไรต่างๆก็มีเยอะแยะหลายคนก็เป็นนักกฎหมายแต่ไม่เข้าใจมายืนอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเกี่ยวอะไรกับการเลือกนายกไม่เกี่ยวเลยเหมือนกับเป็นวาระในการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ ตอนนี้คนดูทาง TikTok มากสุด ลองลงมาก็ YouTube ลองลงไปก็คืออ่า Facebook Facebook นี่มันก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไร เอ่อมันจะมีการปิดกั้นหน่อยนะครับนะครับอืมนะ มันก็เหมือนกับว่าเราจะมาแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเราไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเออพิธาควรเป็นนายกหรือเปล่าไม่พูด คนพวกนี้ก็เอาสถาบันเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ในการเจรจาต่อรอง ขอเถอะ อย่าแตะเลย <coughs> ถ้าไม่แตะก็จะเลือกเป็นนายกนะเขาพูดทำนองนั้นขอเถอะ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปทำอะไรบางคนก็บอกว่าก้าวไกลไปยุเด็กให้ ด่าสถาบันบ้างอะไรบ้าง ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนบางคนนะครับเป็นทนายเป็นนักกฎหมายอายุก็เจ็ดสิบแล้ว หกเจ็ดเจ็ดสิบแก่กว่าผมอีกรุ่นพี่ผมรู้จักดีหมดอะนะแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนแบบสายอนุรักษ์นิยม นะที่ชอบพวกเผด็จการยึดอำนาจ ก็ได้เป็นสวสอะไรออกมาพูดบอกอะไรก้าวไกล นะ สนับสนุนให้เด็กด่าสถาบันละเมิดสถาบัน โอ้โหคุณพูดนะไปกล่าวหาขนาดนั้นถ้าคุณมีหลักฐานว่าพรรคก้าวไกลพิธา นะครับ ไปส่งเสริมให้เด็ก นะด่าสถาบันนะคุณไปแจ้งความนะครับ นะคุณเป็นสวคุณจบกฎหมายจบเนติบัณฑิต เป็นทนายความมานานบางคนเนี่ยแก่มากเลยแก่กับผมเป็นสิบปีอ่ะผมเนี่ยหกสิบปีเนี่ย ยี่สิบแปดตุลาในวันเกิดก็เป็นหกสิบแล้วเนี่ย พวกนี้อายุมากแล้วผมก็รู้จักดีรู้จักรุ่นพี่เหล่านี้ดีอ่ะไม่น่าเชื่อว่าจะบิดเบือนใส่ร้ายผู้อื่นแบบหน้าด้านๆกลางสภาแต่ผมไม่บอกนะเป็นใคร เพราะคนพวกนี้มันเป็นคนที่ใจแคบ มันเป็นคนนิยมเผด็จการยึดอำนาจใจแคบ ใครวิพากษ์วิจารณ์เออเดี๋ยวผมจะจับติดคุกให้หมด จะไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลทุกคนต้องติดคุก คุกไว้อ่าไว้ขังคนเลวผมพูดว่าเอ๊ะพูดไปคนเลวนี่ใครตัวคนพูดหรือเปล่าพี่น้อง เออชื่อมันไม่ได้เออชื่อมันมันก็จะมาอยากจะแจ้งความจับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะวิพากษ์วิจารณ์สว อนุรักษ์นิยมที่นิยมเผด็จการเนี่ยก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อมัน เป็นที่รู้กันว่านะสวเผด็จการเราไม่เอ่ยพอไม่เอ่ยปุ๊บเนี่ยมันมีตั้งสองร้อยห้าสิบเราก็ไม่บอกว่าคนไหนยังไง เป็นบางคนคนคนดีๆก็มีสวสิบสามคนเขาก็เลือก พิธา นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะทาง Facebook เนี่ยคนดูน้อยเนื่องจากมันปิดกั้น มันไม่เตือนไม่อะไรเวลาเราไลฟ์สดแทนที่มันจะเตือนไม่เตือนปิดกั้น นะครับแต่ว่าทาง TikTok นี่ดีที่สุดรองลงมาก็ทาง YouTube นะครับนะผมก็พยายามจะมองมองไปหลายๆกล้องนะมันมีสามกล้องนะครับก็ นะ เพราะฉะนั้นเราจะวิจารณ์สวพวกนี้มันก็ข่มขู่ เดี๋ยวไปจะไปแจ้งจามจับต้องติดคุก ต้องเข้าไปอยู่ในคุกคุกมีไว้ขังคนเลวอย่าปล่อยคนชั่วลอยนวลคนชั่วนี่ใคร ประชาชนชั่วหรือคุณชั่วประชาชนด่าพวกคุณเพราะประชาชนมองว่าคุณได้ขัดขวางมติมหาชนเขาเลยด่าคุณว่าเป็นสวเลวสวชั่ว แล้วคุณจะไปจับแจ้งความจับประชาชนผมงงนะกินเงินเดือน จากประชาชนแต่จะแจ้งความจับประชาชนใจแค่ปากบอกประชาธิปไตยเปล่า เชียร์อนุรักษ์นิยมที่มาจากการยึดอำนาจคือเผด็จการทหาร จะแจ้งความจับประชาชน จะจับให้หมดติดคุกให้หมด ใครมาจับจ้วงล่วงละเมิดตัวเองโอ้โห นะบางคนก็คิดว่าสวพวกนี้กลายเป็นเจ้าไปแล้ว หลังจากโหนเจ้าตอนนี้จะทำตัวเป็นเจ้าไปแล้ว นะครับ วิจารณ์สวไม่ได้ นะกลายเป็นคนที่ ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ทั้งๆที่เป็นบุคคลสาธารณะประชาชนก็จะโกรธแค้น ประชาชนเลือกพิธามารวมกับเพื่อไทยพรรคเล็กพรรคน้อยคะแนนเสียงยี่สิบห้าล้านเสียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์สามสิบเก้าล้านแต่ไปโดนสว ที่ได้รับการแต่งตั้งมาจาก คณะรัฐประหาร ที่ก็คือพวกอนุรักษ์นิยมเผด็จการทหาร ขัดขวางไม่ให้เป็นนายกเขาก็ต้องมีความโกรธแค้นก็ต้องด่าทอ จะปล่อยไว้ทำพ่อทำแม่หรือครับ นะเราต้องเป็นหรือไม่หรือครับไว้เราจะได้รอด ก็ประชาชนเลือกมา แต่มาโดนสวที่ ได้รับการแต่งตั้งจาก นะสองลุงสามลุงที่ยึดอำนาจมาทำให้ไม่ได้เป็นนายก เขาต้องด่าทอด้วยความ โกรธแค้นเนี่ย แต่จะไปแจ้งความจับเขาคุณมาจากไหนนะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อมันเป็นเสนียดจังไรแก่ปาก นะครับนะคนพวกนี้ไม่ไหว นะครับ นะอย่างที่ผมบอกกับสวบางคนไปบอกก้าวไกลเอ่ออยู่เบื้องหลังเด็กเป็นคนยุยงส่งเสริมให้เด็กละเมิดสถาบันคุณไปแจ้งความนะครับเพราะผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดมีความผิดฐานเป็นผู้ใช้ มามาตราแปดสิบสี่เพราะถ้าผมจำไม่ผิด คุณก็ไปแจ้งความนะครับจะไม่แจ้งความคุณก็ไปหลอกลวงประชาชนไปใส่ร้ายเขา นะบางคนก็บอกคลิปนั้นคลิปนี้มี นะคลิปนั้นคลิปนี้ พรรคก้าวไกลส่งเสริมเด็กละเมิดสถาบัน นะพอก็สวนกลับมาคุณพิสูจน์หรือยังคลิปจริงหรือเปล่าแล้วคุณรู้ได้ไงอะไรไงเงียบ นะครับ ตอนนี้ก็คนก็เริ่มไปเล่นงานเรื่องส่วนตัวของสวแล้ว บางคนเป็นเจ้าของตลาด เขาก็เอาภาพตลาดมานะแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาทาง TikTok มั่งแล้วก็รณรงค์ ไม่ไปซื้อของในตลาดของสวบางคนซึ่งผมก็รู้จักสวเหล่านี้ คือตอนนี้ก็เริ่มรับกรรมแล้ว เพราะความโกรธแค้นของประชาชนมันเยอะ เขาทำอะไรสวในสภาไม่ได้เพราะคนพวกนี้ อ้างอำนาจเผด็จการแต่งตั้งมาเป็นสว เขาก็ไปเล่นงานตลาดเล่นงานอะไรต่างๆร้านอาหารร้านอะไรต่างๆนะหลายที่ก็เริ่มแล้วใช้มาตรการทางสังคมกดดัน นะนะครับเนี่ยเขาก็เริ่มแล้วตลาดนี้เป็นของสวคนนี้กูจะไม่ไปซื้อไปกินไปอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นก็แล้วแต่ นะแต่สวผมจะไปแจ้งความจับผมว่ามันคือใจกว้างๆหน่อยไหนบอกระบอบประชาธิปไตยสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเราไปดูในรัฐธรรมนูญที่เขียน เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ในเมื่อเราเป็นผู้แทนประชาชนสวอ้างว่า